พี่คะพี่คะ
ครับ
คันนี้เป็น Land Cruiser รุ่นอะไรคะ
สำหรับคันนี้นะครับเป็น New Land Cruiser 250 ครับ ZX นะครับปี 2025 ครับ คันนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่เป็นรุ่นท็อปนะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรนะครับ 4 สูบ 204 แรงม้าครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ตัวใหม่ล่าสุด 8 สปีดนะครับ
คันนี้มีออปชั่นอะไรบ้างคะ
สำหรับคันนี้นะครับออปชั่นต้องบอกว่าเต็มสุดในรุ่นนะครับเพราะเป็นตัว ZX นะครับมาด้วยไฟหน้านะครับ LED 3 ดวงครับแล้วก็จะมีตัวกันชนที่เป็นแต่งของ Modellista นะครับด้านหน้านะครับแล้วก็ล้อจะเป็นขนาด 20 นิ้ว คันนี้พิเศษนะครับคือสี Smoky Blue ครับ
แล้วภายในมีความพิเศษยังไงบ้างคะ
สำหรับรุ่นท็อป ZX นะครับก็จะเป็นรถยนต์ 7 ที่นั่งนะครับซึ่งเป็นเบาะคู่หน้าและแถว 3 ปรับไฟฟ้านะครับซึ่งจะมีเฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับรุ่นรองท็อปจะไม่มีนะครับแล้วก็ตัวจอหน้านะครับมาพร้อมระบบความปลอดภัยนะครับแล้วก็ระบบความบันเทิงแบบครบนะครับก็คือมีกล้องรอบคันนะครับแล้วก็มีกระจก Digital Inner Mirror นะครับกระจกมองข้างจะมาพร้อมเครื่องเสียง JBL นะครับพร้อมซับวูเฟอร์นะครับเครื่องเสียงแบบ High End นะครับแล้วก็จะมีตัวออปชันที่เป็น Heads Up Display นะครับ
คันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
สำหรับตอนนี้นะครับรถพร้อมรับได้เลยนะครับราคาพิเศษเพียง 5,690,000 บาทเท่านั้นนะครับของแถมครบ warranty จัดเต็มครับพบกันที่ LTK นะครับกับผมนัทนะครับพร้อมบริการทุกท่านครับสวัสดีครับ